นะครับ ก็เป็นเกษตรอำเภอสีคิ้วย้ายมาใหม่นะครับ ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะมาตั้งแต่เดือนกันยาแล้วนะครับ นี่ก็กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือนแล้วนะครับ ย้ายมาจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ ก็ไม่ใช่เป็นคนเหนือนะครับ เป็นคนโคราชบ้านเองนี่นะครับ ดูจากนามสกุลก็รู้นะครับ คนแถวแถว จักราชแถวแถวไอ้ ท่าช้างนะครับ ประมาณ <laughs> ญาติพี่น้องก็อยู่นั่นนะครับ ก็ เมื่อก่อนก็บรรจุ อยู่ที่อำเภอประทายนะครับ4 ปี อำเภอประทายก็เป็นโซนข้าวอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่ข้าวนะครับ แต่ว่าก็เจอแล้งเจอท่วมทุกปี มาอยู่ประทาย4 ปีมาอยู่โนนสูง โนนสูงก็7 ปีนะครับมาอยู่โนนสูงบ้านเกิด นะครับ แล้วก็ รับผิดชอบแถวแถวตำบลลำมูล ตรงนั้นก็ท่วมแล้งเหมือนกัน <laughs> ท่วมดีเหลือเกินนะครับ ตำบลลำมูล เสร็จแล้วก็มารับผิดชอบงานแปลงใหญ่ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดอันนี้3 ปี ถ้าท่านที่เป็นประธานแปลงใหญ่เนี่ยอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันบ้างนะครับ ตอนนั้นทำงาน อยู่ที่จังหวัดประมาณปี 61 ถึง 64 นะครับช่วงนั้น แล้วก็ ย้ายไปเอาตำแหน่งอยู่ที่ อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะครับ อยู่ที่นั่น2 ปี ก็ เรื่องการเผาในพื้นที่การเกษตรเนี่ยบ้านเราเนี่ยถือว่า ไม่ถึงครึ่งของภาคเหนือ <laughs> ถ้าพูดจริงกันตามตรงนะครับ จะบอกว่าช่วง ภาคเหนือเนี่ยการเผาเนี่ยรุนแรงมาก รุนแรงถึงขนาดอยู่บ้านไม่ได้ ผมมาอยู่เนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมทนไม่ไหว ผมต้องหนีมาอยู่แพร่ <laughs> ต้อง นั่งขับรถมาอยู่จังหวัดแพร่เลยผมไม่ไหวจริงๆมัน อยู่ไม่ได้จนแสบคอนะครับ มองไปทางไหนเนี่ยขาวโพลงแบบ ยิ่งหนักสุดก็คือเชียงราย ถ้าใครเคยดูหนังไอ้ เรื่องอะไรนะไอ้ไซเรน เป็นหนังผีอ่ะที่มันมีแต่หมอกควันอ่ะนั่นเป็นเรื่องจริงเลยครับ เป็นเรื่องจริงเลยเป็นขาวอยู่จนอยู่ไม่ได้นะครับ มันลำบากมาก มองไปทางไหนก็เผา ทำไมเขาถึงเผา เพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นภูเขา พื้นที่การเกษตรของเขานี่เป็นภูเขาทั้งนั้นเลย เป็นภูเขาพื้นที่สูงที่ต่ำเป็นภูเขา รถไถมันขึ้นไม่ได้ ปัญหาของการเรื่องนี้คือรถไถขึ้นไปไถไม่ได้ ขึ้นไปไถไม่ได้ วิธีการทำเขาทำนาเนี่ยเขาทำยังไงเขาฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จ แล้วก็เผา ครับเผาแล้วก็กลับมา รถไถไม่ได้เขาก็ใช้วิธีหยอดเอาเป็นนาหยอดนะครับเป็นนาหยอดโอ้ลำบากมากคนเผา คนเหนือเนี่ยทำนาทำไร่เนี่ยลำบากมากต้อง แต่ทีนี้มันก็เลยต้องใช้ยาฆ่าหญ้าเยอะ แล้วก็ต้องเผาเยอะสารเคมีก็เยอะ นะครับแต่ว่าเรื่องท่วมไม่ท่วมนะ <laughs> เห็นว่าอยู่ตรงนั้นเห็นว่าอยู่ตรงป่าตรงนั้นไม่ท่วม ปัญหาเรื่องท่วมเรื่องแล้งเนี่ยไม่ค่อยเจอแต่ว่าเจอทีก็เจอเรื่องน้ำบ่า พัดเลย <laughs> พัดไปเลยนะครับมันมีปัญหาเรื่องนี้แล้วมันก็มันแตกต่างจากบ้านเราบ้านเราโอเคมันยังพอไถกบได้นะครับ บ้านเรานี่มันอาจจะอ้างได้ว่าไถก็ไถยากรถไถก็ไม่อยากจะไถ วิธีแก้ปัญหาก็เราก็พอมีเราก็อาจจะต้องฉีดน้ำหมักนะครับพอเกี่ยวแล้วก็ฉีดน้ำหมักที่ตอซัง แล้วก็ฉีดน้ำหมักฉีด พวก อาจจะปุ๋ยเป็นปุ๋ยยูเรียก็ได้ผสมน้ำฉีดแล้วก็มันก็ทำให้ผุได้นะครับก็ พอเวลาไถมันก็ไถง่ายหน่อยนะครับ ใช่ นะครับก็ มันก็ใกล้เวลาแล้วแหละเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะครับก็แนะนำตัวนะครับว่า มีอะไรก็ ไปหาได้นะครับสำนักงานมีอะไรพบปะพูดคุยนะครับมีเรื่องเยอะแยะจริงๆอยาก จะเล่าให้ฟังหลายๆเรื่อง อย่างเมื่อวานนี้ก็เมื่อวานก่อนนี่มี ตลาดไทยเขามาคุยเจ้าหน้าที่ตลาดไทยมาคุยมาหาสินค้าไปขาย นะครับ มาพูดมาคุยว่าไอ้มีเกษตรกรไหนที่ว่าอยากจะเอาสินค้าไปขายที่ตลาดไทยบ้างมีสินค้าปลูกผักเยอะๆหรือว่าทำ อะไรที่มัน สามารถจะไปขายได้เขาก็ยินดีนะครับก็มาคุยพูดพบปะพูดคุยเราของเราเนี่ยถ้ามีกลุ่มไหนเนี่ยถ้ามีปลูกผักปลูกผลไม้นะครับถ้าอยากไปขายเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับก็พอมีพื้นที่ก็คงจะพบปะเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทางเจ้าหน้าที่มีอะไรไหมครับ เอาคุยเรื่องยาเสพติดนิดนึง เราจะทำยังไงจับถ้าจับแบบไหน จับไขว้หลังหรือจับเนบจับหงาย